สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจากปารีสค่ะ สวัสดีจากพี่ฝนนะคะ ก็นะคะ พามาเดินเล่นที่สวนนะคะ สวนเมืองปารีสนะคะ ก็พามาเดินเล่นสวนนี้เนาะ ดูซิว่า เขามีอะไรมั่งนะ ส่วนมากนะก็ชอบทำแบบว่าสวนนะ เป็นอารมณ์เหมือนกับว่า ทุกคนเหมือน <laughs> พื้นทรายอย่างเงี้ยให้แบบสัมผัสธรรมชาติสุดฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ย ต้นไม้ของเขาก็จะเยอะสุดๆนะทุกคน เนี่ยให้ดู เยอะ คือช่วงนี้ก็ยังไม่มีใบอยู่ดีนะทุกคนนะ เนี่ยให้ดูนะ มืดครึ้มอยู่เลย ก็ถือว่านะคะ ก็ยังเป็นหน้าหนาวของเมืองปารีสแต่ว่า very soon แล้วนะคะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ประมาณวันที่ 20 นะคะกว่าๆก็จะเข้าหน้าสปริงแล้วทุกคน ตอนนี้ก็ยังถือว่าเป็นหน้าหนาวอยู่นะ นะคะทุกคน ให้อ่านนะคะ นี่ ก็คือตรงนี้นะคะเขาก็นะคะแปลนะคะเขาก็ไม่ให้อาหารสัตว์นั่นเองห้ามให้อาหารสัตว์นะคะทุกคน เพราะว่าบางที นะ ก็ไม่ดีนะ กับ สัตว์ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกรงของนะคะ ของพี่กระต่ายแล้วก็พี่ไก่นั่นเองนะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนละ <laughs> หลบอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ เนี่ยนะคะ นี่เลยเขาก็จะเขียน ป้ายไว้ให้เราได้อ่านนะ นั่นนู่นนี่ โอเค เขาปิดนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็เปิดแล้วนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็เปิดแล้วนะ เนี่ย ดูดอกไม้ก็เริ่มมีนะคะ เขียนติดไว้หมดเลยนะว่าห้ามให้อาหารสัตว์ ห้ามให้อาหารสัตว์ตรงนี้นะ ก็จะมีพี่แกะนั่นเองทุกคน ก็จะมีพี่แกะ เลยดูแกะ ปกติก็จะมีพี่กระต่าย ก็จะมีพี่ไก่นะ เดี๋ยวให้ดูนะ ถ้าเป็นหน้าร้อนเขาก็จะแบบว่ามีสัตว์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ เนี่ย ก็จะเป็น ชนิดนี้นะคะ ที่จะได้เห็น ส่วนมากเขาก็จะแบบปะปายกันไปหมดนะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คืออะไรเอ่ย นี่เอง นี่คุณนี่เอง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย น่ารักจังเลย ไปแล้ว <laughs> นะคะ คือห้ามให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ นี่ก็มีหนึ่งตัวเพิ่มเข้ามานะคะ เข้ามา ดอกไม้ก็เริ่มแล้วทุกคน ดอกไม้ก็เริ่มละ เริ่มจะผลิใบแล้วค่ะทุกคน <laughs> ผลิดอกนะ ดู ดอกไม้เริ่มละ เข้าไปใกล้ไม่ได้ คือเราจะชอบดูดอกไม้มากเลยนะ เนี่ยดอกไม้เริ่มละ หอมนะ เริ่มหอมละ โอ้ย เริ่มร่วงละ แล้วก็เนี่ย ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า ก็จะมีอีพี่แกะนั่นนู่นนี่นะ ปกติต้นไม้ต้นนู้นนะ เขาก็จะเริ่มนะ อีกแป๊บหนึ่งเขาก็จะเริ่มเป็นดอกนะ ตอนนี้เขาเริ่มเป็นกำลังเริ่มนะทุกคน แป๊บหนึ่ง พาเดินดู เดินดูก็จะมีสวนเล็กๆไว้ให้เราชมนะ ก็จะมีน้ำพุน้ำพุนิดนึง นะ เห็นต้นคริสต์มาสไหมอยู่ตรงนั้น นี่ ดอกไม้บ้านเมืองเขา เนี่ยเขาก็จะปลูกประมาณเลยค่ะ ก็สวยดีไหม ก็จะเป็นประมาณกัน ก็จะมีสีสันแตกต่างกันออกไป เนี่ย สวนเมืองฝรั่ง ตรงนู้นนะคะ ก็จะเป็นแบบที่เล่นปิงปองนะ นั่นนู่นนี่ น้ำพุ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ออกกำลังกาย แล้วก็ ตรงนู้นก็จะเป็น คนเล่นปิงปองอยู่ นั่นนู่นนี่ ว่ากันไป นี่เลย ดูต้นคริสต์มาสค่ะทุกคน <laughs> แย่ เนี่ยเห็นไหม เห็นต้นคริสต์มาสไหม เห็นไหมสวย ไปเดินเล่นดูพี่เป็ดกันดีกว่า นะ โอเค เดินผ่านมาทางด้านนี้ดีกว่า ก็จะมีสนามฟุตบอลด้วยนะ มีสนามฟุตบอลก็ถือว่า ใหญ่พอสมควรตรงนู้นนะ ถ้าเป็นแบบช่วงหน้าร้อนตรงนี้ก็จะเขียวขจีหมดเลยนะทุกคน อันนี้ก็คือแบบต้นไม้คือเขารอ เวลาเฉยๆ ตรงนู้นก็ดอกไม้สวยมาก ดูต้นไม้เขาเป็นแบบเป็นแถวสวยมากเลยนะ แต่ว่า <laughs> เขายังไม่มีใบ เนี่ยต้นคริสต์มาส ว่ากันไปออกกำลังกายกันทุกคน โอ้ย เนี่ย ดูดอกไม้ ดูดอกไม้บ้านเมืองเขาสิเนี่ย สวยไหมคะ สวยไหมคะ ตรงนู้นก็จะเป็นสนามฟุตบอลทุกคน เดินมา นั่นนู่นนี่ คนที่นี่นะคะ ชอบมาเดินเล่นสวนกันเนาะ พี่ฝนก็ชอบมาเดินเล่นสวนนะ เพราะว่าอากาศที่นี่ของเขาแบบ สวยไหม สวยไหม สวยไหมทุกคน อากาศของเขาแบบไม่ร้อนมากไงทุกคน ก็มาเดินเล่นแล้วก็แบบสูดอากาศเงี้ย ก็ดีนะ ดูดอกไม้เขา อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ลูกอะไรก็ไม่รู้ นะ ดูนะทุกคน อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ เหมือนต้นที่อยู่บ้านเราเลย นะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าคือมันเป็นต้นอะไรนะทุกคนนะ ตรงนู้นก็ยังแบบมีน้ำพุ ไม่ใช่ เป็นน้ำตกนะ น้ำตกลงมา นั่นนู่นนี่มานั่งเล่น ก็จะมีแบบว่าสนามดอกไม้ สนามเด็กเล่น สนามฟุตบอลนะทุกคน ก็นี่แหละให้ดูสวนเดี๋ยวจะพาไปดูพี่เป็ด ดูพี่เป็ด ดูพี่เป็ด สวนนะของเมืองฝรั่งนะ ส่วนมากนะ สวนสาธารณะก็จะมีแบบว่าสวนสนามเด็กเล่นให้น้องได้เล่นนะ นั่นนู่นนี่ ดูพี่นก เขาก็ชิลเหลือเกินตรงนี้นะเขาก็จะตัดแล้วก็ นี่แหละ นี่มาดูพี่เป็ดชอบมาดูพี่เป็ด ดูไหมดอกไม้ก็เริ่มแบบสวยแล้วอ่ะทุกคน ฮัลโหล how are you ตรงนั้นเห็นไหมน้ำพุ น้ำตกไม่ใช่น้ำพุ ฮัลโหล ดูสิเนี่ย ดูเป็ดดูพี่เป็ดดูพี่เป็ด ฮัลโหล how are you นี่แบบเยอะเลยเขาก็ มาเล่นน้ำกันนะเรื่อยๆก็บรรยากาศดีนะก็ถือว่าบรรยากาศดีเนี่ย ดูนกก็มาบินกันแบบอย่างนี้กันเลยทีเดียวมันก็เป็นบรรยากาศดีๆนะเนี่ยชิลๆนะทุกคนมาเดินเล่นนะออกกำลังกาย ไปดูดอกไม้ก็เริ่มจะแบบว่าดอกไม้ ก็เริ่มจะแบบ จะมีแล้วดอกอันเนี้ย ดอกนี้สวยมากเลยเวลาเขาบานอ่ะทุกคน อีกแป๊บหนึ่งนะจะเป็นช่วงดอกไม้ที่เขาแบบว่าสวยจริงๆนะสวยจริงๆอยากให้ทุกคนแบบได้เห็นด้วยนะแล้วทุกคนต้องติดตามพี่ฝนไว้นะเดี๋ยวเนี่ยดอกเนี้ย อันนี้คือดอกไม้นี่คืออีกหนึ่งชนิดนะนี่แหละเขาก็กำลังเริ่มสวย เห็นชัดๆไหมทุกคน คือเขาเป็น เห็นชัดๆหรือเปล่าจะให้เห็นชัดๆนะทางด้านนี้นะสวยไหมทุกคนนี่แหละดอกไม้เดี๋ยวแป๊บนึงเขาก็จะบานเป็นสีชมพูเต็มต้นเลยนะ นี่แหละเขาก็เริ่มเป็นแบบออกตุมๆนิดนึงเริ่มผลิใบด้วยความที่ว่าของเราก็จะใกล้สปริงนะเดี๋ยวพี่ฝนก็จะ เนี่ยแหละ ลงรายละเอียดให้นะคะช่วงหน้าไหนหน้าไหนอะไรเงี้ยช่วงหน้าสปริงช่วงไหนอะไร เดี๋ยวเอามาให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันนะคะทุกคน ก็นี่แหละ ให้ดูนี่แหละทุกคนนี่ดีมากๆเลย ชอบมากๆเลยค่ะทุกคนนี่แหละก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะอีกแป๊บนึงนะคะทุกคนก็จะได้เห็นความแตกต่างนะเดี๋ยวพี่ฝนก็จะให้ดูในช่วงเดือนนี้ใช่ไหม ช่วงมีนานี่แหละ ช่วงมีนาของเมืองปารีสก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนเนี่ยช่วงต้นๆเดือนนะ อีกแป๊บหนึ่งนะกลางๆเดือนเนี่ยนะทุกคนดูเลยเขียวผลิใบเนี่ยทุกคนเริ่มดูตรงนี้นะเริ่มจะแบบ เริ่มจะ แตก กิ่งก้านแล้วเนี่ยทุกคนอีกแป๊บหนึ่งก็จะได้เห็นความแตกต่างก็จะได้เห็นแบบว่าดอกไม้สวยๆของเมืองปารีสนะคะก็อย่าลืมนะคะกดติดตามพี่ฝนไว้นะคะรักนะจุ๊บๆไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย